ตอนที่ เก้าสิบสี่ พูดความจริง ศักดิ์ศรีของฟางเย่ถูกลดทอนอย่างน่าขันโดยลูกชายของเขาที่หันหลังให้เขาเมื่อเห็นใบหน้าที่สมเพชของเด็กน้อยที่ต้องการอ้อมกอดของปิงว่านมากกว่า เขาก็ตั้งข้อสังเกตด้วยความสนุกสนานและความหงุดหงิดผสมปนเปกันว่าคุณทำให้เขาเสียสติอยู่เสมอ เด็กหนุ่มหน้าด้านคนนี้ยังเด็กมากแต่ก็ฉลาดมากอยู่แล้ว แต่นิสัยของเขาตรงกับของปิงว่านอย่างแน่นอนทั้งสองทนความคับข้องใจไม่ได้เลยแม้แต่น้อย ปิงว่านอุ้มลูกของพวกเขาและกระซิบกับฟางเย่ว่าเขาคือสิ่งล้ำค่าที่ผมพยายามจะนำเข้ามาในโลกถ้าผมไม่ทำให้เขาเสียแล้วผมจะเลือกใคร เหนียนตัวน้อยรู้สึกสบายใจอย่างง่ายดายและยอมจำนนต่อเสน่ห์อันน่าเกรงขามของการจูบอันแสนหวานของพ่ออย่างรวดเร็ว การเคลื่อนไหวอันเป็นเอกลักษณ์ของปิงว่านเป็นสิ่งที่แม้แต่ฟางเย่ก็ไม่อาจต้านทานได้ชนะใจเด็กน้อยอ้วนของพวกเขาเหรอเจ้าเค้กชิ้นหนึ่ง เหนียนตัวน้อยยิ้มมีฟองสบู่ผุดขึ้นจากจมูกที่ดูแคลนของเขาและจ้องมองไปที่ฟางเย่อย่างลับๆฟางเย่หัวเราะเบาๆเมื่อพบว่าลูกชายของเขาจ้องมองขโมยอย่างเป็นที่รัก ด้วยการทำให้เขาเสียมากระวังเขาจะไม่กลายเป็นคนควบคุมไม่ได้เหมือนเจด้า นั่นจะไม่เกิดขึ้นอย่างแน่นอน ปิงว่านยกเลิกความคิดนี้เหนียนตัวน้อยมีความประพฤติดีและเมื่อเขาโตขึ้นวินัยที่เหมาะสมก็จะถูกสั่งสอนพวกเขาจะไม่ทำให้เขาเสียตลอดไป พวกเขาไม่ยอมให้ที่รักกลายเป็นเผด็จการสักหน่อย เกิงเล่ยและกงหลานวางแผนจัดงานต่างๆในเดือนธันวาคมเนื่องจากสภาพอากาศที่หนาวเย็นในประเทศบ้านเกิดพวกเขาจึงตัดสินใจถือหมั้นไว้บนเกาะที่งดงามในต่างประเทศซึ่งมีสภาพอากาศที่อบอุ่นและน่ารื่นรมย์ ปิงว่านเสียใจที่ต้องนำเหนียนน้อยมาคืนนั้นเขาได้คุยกับฟางเย่ว่าเราควรพาลูกชายของเราไปด้วยไหม ฟางเย่ตอบว่าไม่โดยไม่ลังเลใจ เมื่อเหนียนน้อยเติบโตขึ้นเขาก็ผูกพันกับปิงว่านมากขึ้นฟางเย่รู้สึกอิจฉาที่ได้แบ่งปันคู่หูของเขากับลูกชายจึงอยากอยู่คนเดียวบ้าง นี่เป็นโอกาสอันดีที่เขาไม่ควรพลาด ปิงว่านโน้มตัวไปที่ฟางเย่แต่เราจะจากไปหลายวันผมจะคิดถึงเขา นับตั้งแต่ลูกชายเกิดพวกเขาไม่เคยพรากจากกันนานกว่าหนึ่งวันความคิดที่จะทิ้งเหนียนน้อยไว้เดินทางไกลก็หนักใจเขา และเหนียนน้อยคงจะไม่มีความสุขอย่างแน่นอนหากเขาจากไป เซียวเหนียนตัวน้อยผูกพันกับเขามากถ้าเขารู้ว่าเขาจะหายไปหลายวันเขาก็คงจะหายดีแน่มันจะกินตัวอ้วนๆตัวนี้ค่อนข้างจะอารมณ์ดี ฟางเย่พูดอย่างใจเย็นเสี่ยวเหนียนยังเด็กเกินไปการบินอาจไม่ดีสำหรับเขามันแค่เพียงไม่กี่วันไม่ใช่ว่าเราจะแยกคุณสองคนออกจากกันนอกจากนี้เรายังสามารถวิดีโอคอลหาเขาได้ทุกวัน ด้วยคำพูดของฟางเย่ที่ชักชวนปิงว่านจึงตัดสินใจไม่พาลูกชายไป ในวันออกเดินทางปิงว่านและฟางเย่แอบออกมาเหมือนขโมยโดยย่องออกไปพร้อมกับกระเป๋าเดินทางขณะที่เสี่ยวเหนียนหลับอยู่ด้วยกลัวว่าเขาจะเจอพวกเขา พ่อของฟางผู้อาวุโสไม่ได้เข้าร่วมทั้งคู่ชอบความสันโดษพวกเขารู้ว่างานแต่งงานจะต้องมีนักธุรกิจชั้นสูงมาร่วมงานพวกเขาทิ้งเครือข่ายดังกล่าวไว้กับรุ่นน้องและอยู่บ้านเพื่อดูแลเสี่ยวเหนียน ครอบครัวกงหลานส่งคนไปรับพวกเขาและขนส่งพวกเขาไปที่สนามบินในไม่ช้าพวกเขาจะร่วมกับแขกรับเชิญงานแต่งงานคนอื่นๆบนเที่ยวบินเช่าเหมาลำไปยังสถานที่จัดงานแต่งงาน กลับมาที่บ้านฟางในห้องเด็กทารกไทยตัวน้อยตื่นขึ้นมาและยืดตัวอย่างพึงพอใจจากนั้นเขาก็ส่ายหน้าและทำเสียงฮึดฮัดในขณะที่เขาทำธุรกิจของเขา หลังจากที่เขาพูดจบเขาก็เริ่มฮัมเพลงเพื่อดึงดูดความสนใจของพี่เลี้ยงเด็ก พี่เลี้ยงเด็กก็รีบเข้ามาเมื่อได้ยินเสียงดังกล่าวเมื่อเห็นคิ้วของเขาขมวดขึ้นเธอจึงหัวเราะตื่นสิที่รักเธอเพิ่งทำเรื่องเหม็นเหรอ น่าแปลกที่เจ้าตัวเล็กเช่นนี้เขาชอบทำความสะอาดหลังจากผ้าอ้อมที่เลอะเทอะทุกครั้งเขาก็ยืนกรานที่จะเปลี่ยนทันที และจากใบหน้าที่อ้วนท้วนนั้นใครๆก็มองเห็นสีหน้าดูถูกเหยียดหยามทุกครั้งที่ผ้าอ้อมสกปรกของเขาถูกถอดออกทำให้ใบหน้าราวกับว่าเขาถูกกลิ่นทำร้าย ท่าทางของเขาจักจี้พี่เลี้ยงอยู่เสมอ พี่เลี้ยงเด็กที่ชื่นชอบเด็กที่น่ารักเช่นเสี่ยวเหนียนทำความสะอาดเขาอย่างขยันขันแข็งเปลี่ยนเขาแล้วหัวเราะกับปฏิกิริยาของเขาเจ้าตัวเล็กที่ฉลาดทุกอย่างสะอาดแล้ว เซียวเหนียนรู้สึกสดชื่นและสบายใจดื่มนมหนึ่งขวดอย่างพึงพอใจจากนั้นยื่นมือออกไปเพื่อส่งสัญญาณว่าเขาอยากถูกกอด พี่เลี้ยงเด็กมารับเขาแล้วพาเขาลงไปชั้นล่างไปหาปู่ย่า แม่ของฟางเมื่อเห็นเซียวเหนียนก็ยิ้มแล้วพาเขาไปหลานชายที่รักของฉันคุณงีบหลับสบายดีไหมมาหาย่ามา เซียวเหนียนยังคงตามหาพ่อของเขาตื่นตัวและมองไปรอบๆอย่างกระตือรือร้น คุณกำลังมองหาใครอยู่ที่รักแม่ของฟางรู้ว่าเขากำลังมองหาปิงว่านลูกน้อยอยู่ใกล้พ่อมากที่สุด ถึงกระนั้นเธอก็ยังล้อเขาและพยายามหันเหความสนใจของเขาดูคุณย่าสินี่ของเล่นอะไรเอ่ย เมื่อไม่พบว่าเขากำลังตามหาใครเซียวเหนียนจึงยอมให้ย่าจับเขาไว้อย่างไม่เต็มใจ หลังจากตรวจดูห้องอีกสองสามครั้งและยืนยันว่าพ่อของเขาไม่อยู่ที่นั่นเขาก็ผ่อนคลายโดยปล่อยให้คุณย่าปลอบใจตัวเอง เขาไม่รู้เลยว่าเขาจะไม่ได้เจอพ่อเป็นเวลาหลายวันเขาคงคิดว่าปิงว่านจะกลับมาเร็วๆนี้เหมือนตอนที่เขาออกไปเรียนขับรถ หนูชอบรถของเล่นคันนี้ไหมเซียวเหนียนแม่ของฟางถามพร้อมยกรถของเล่นสีแดงคันเล็กๆขึ้นมาเมื่อหนูโตขึ้นคุณย่าจะซื้อรถคันใหญ่ให้คุณโอเคไหม อาบาบาบ้าเซียวเหนียนปรบมือเล็กๆของเขาเอื้อมมือไปที่รถของเล่นและพูดพล่ามเป็นภาษาเด็กน้อย คุณคิดว่าเขาตื่นแล้วเหรอเขาจะโกรธเคืองเมื่อหาเราไม่เจอเหรอ ในห้องรับรองของสนามบินปิงว่านพร้อมโทรศัพท์อยู่ในมือถามฟางเย่อย่างใจจดใจจ่อ ฟางเย่กล่าวว่าฉันจะโทรหาแม่ แม้ว่าเขาจะดูบ่นเรื่องลูกชายแต่ลึกๆแล้วเขาก็อดไม่ได้ที่จะกังวลเกี่ยวกับไทยตัวน้อย โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อพิจารณาถึงการทำงานหนักที่ภรรยาของเขาต้องแบกรับเขามาเป็นเวลาเก้าเดือน เดี๋ยวก่อนอย่าโทรปิงว่านหยุดฟังเย่แล้วถ้าเขาไม่ยุ่งตอนนี้ล่ะการได้ยินเสียงของเราอาจทำให้เขาไม่พอใจก็ได้ ปิงว่านแนะนำว่าให้ผมส่งข้อความหาแม่แล้วถามว่าเป็นยังไงบ้าง แม่เด็กน้อยเอะเหรอ เมื่อแม่ของฟางเห็นข้อความเธอก็อุ้มทารกไว้และไม่สามารถส่งข้อความกลับได้เธอส่งโทรศัพท์ให้พ่อของฟาง มาจากปิงว่านถ่ายรูปแล้วส่งให้เขาให้เขารู้ว่าทุกอย่างสงบแล้ว พ่อของฟางถ่ายรูปเด็กทารกที่กำลังเล่นกับยายของเขาสองสามภาพแล้วส่งไปให้ปิงว่าน ด้วยความโล่งใจจากภาพนี้พ่อมือใหม่สองคนปิงว่านและฟางเย่จึงขึ้นเครื่องบิน หลังจากบินหลายชั่วโมงในที่สุดพวกเขาก็มาถึงเกาะอันอบอุ่นในซีกโลกใต้ งานแต่งงานมีกำหนดในวันรุ่งขึ้นแขกจะได้พักผ่อนตลอดทั้งวันทุกคนเช็คอินที่รีสอร์ทห้าดาวบนเกาะ ปิงว่านไม่ได้ทานอาหารบนเครื่องบินหลังจากที่พวกเขานั่งลงที่ห้องพักแล้วทั้งสองก็ไปที่ร้านอาหารของโรงแรมเพื่อเพลิดเพลินกับอาหารมื้ออร่อย ชิ้นปลาชิ้นนี้รสชาติค่อนข้างดีปิงว่านหลังจากจุ่มซาซิมิในซอสแล้วส่งให้ฟางเย่คุณคิดอย่างไร ฟางเย่เคี้ยวอย่างครุ่นคิดตอบหลังจากกลืนลงไปว่าไม่ดีเท่าตอนที่คุณทำมัน ดวงตาของปิงว่านย่นในขณะที่เขาหัวเราะเตะฟางเย่ใต้โต๊ะอย่างสนุกสนานมันก็แค่ซาซิมิคุณจำเป็นต้องประจบผมมากขนาดนี้เลยเหรอ ฟางเย่ตอบว่า ฉันแค่พูดความจริงเท่านั้น หลังจากเตะเขาแล้วปิงว่านก็รู้สึกสนุกสนานเล็กน้อยจึงเลื่อนเท้าของเขาขึ้นไปบนขาของฟางเย่อย่างช้าๆเมื่อมีผู้มารับประทานอาหารมากมายรายล้อมพวกเขามีบางสิ่งที่น่าตื่นเต้นเกี่ยวกับการกระทำลับๆที่ซ่อนอยู่ภายใต้ผ้าปูโต๊ะที่ห้อยลงมา ฟางเย่หยุดรับประทานอาหารชั่วคราวและบอกกับปิงว่านด้วยเสียงเตือนเบาๆว่าหยุดซะ ร้านอาหารของพวกเขาอยู่ติดกับหน้าต่างที่มองเห็นวิวท้องฟ้าสีครามกว้างใหญ่หาดทรายสีชมพูที่ทอดยาวไปจนสุดขอบฟ้ามหาสมุทร ทิวทัศน์อันน่าทึ่งให้ความรู้สึกผ่อนคลายและเพลิดเพลินอย่างอธิบายไม่ได้ นับตั้งแต่มีลูกปิงว่านก็รู้สึกถึงข้อจำกัดบางอย่างบัดนี้ในสภาพแวดล้อมที่กว้างใหญ่จิตวิญญาณของเขากลับกระปรี้กระเปร่าเปล่งประกายความสุขอันบริสุทธิ์ ไม่ใช่ว่าเขาไม่มีความสุขที่บ้านที่นั่นความสุขมาจากลูกชายที่น่ารักของพวกเขาแต่การพักผ่อนที่นี่แตกต่างออกไป ปิงว่านเลิกคิ้วและพูดล้อเล่นว่าเรามาลองดูกันดีกว่าไหม ด้วยสภาพแวดล้อมที่สวยงามและเวลาที่หายากตามลำพังกับฟางเย่คงจะเสียเปล่าที่จะไม่สนุกสักหน่อย จบตอนที่เก้าสิบสี่